สวัสดีค่ะ พบกับอาจีค่ะ และก็อยู่กับฟอร์ดพระราม ห้า พาไปชมกันค่ะ วันนี้มาถึงอำเภอศรีราชาเลยพาทุกท่านมารับชมกับรถและก็นี่เลยค่ะ Camper Truck ที่ติดตั้งบน Next Gen Ford Ranger Wildtrak ขับเคลื่อน สี่ ล้อคันนี้ค่ะ ในราคาที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ นอกจากนี้ค่ะ พระราม ห้า พาไปชมค่ะ ยังมีแคมเปญพิเศษให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน หรือว่าท่านผู้ชมที่กำลังสนใจรถตู้นอนเคลื่อนที่ มีมาให้ถึง สาม แคมเปญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญแรกค่ะ ในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ค่ะ กระบะราคา เก้าแสนสี่พัน บาท ใช้เงินออกรถ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พร้อมเราจะจัดไฟแนนซ์ของตัว Camper Truck ให้อีกด้วยค่ะ
แถมฟรีครัวสไลด์กลับบ้านกันไปเลยค่ะ
แคมเปญที่ สอง ค่ะ กับในรุ่น ตัว Standard Chassis นั่นเองค่ะ ใช้เงินออกรถและก็ตัวตู้ นอนเคลื่อนที่ค่ะ Camper Truck ตัวนี้ค่ะ ในราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านค่ะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทในแคมเปญที่ สอง ค่ะ ส่วนแคมเปญที่ สาม ค่ะ อย่างที่บอกไปกับคันนี้เลยค่ะ Next Gen Ford Ranger Wildtrak ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ราคาตัวรถค่ะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เราก็มีใช้เงินออกรถให้กับท่านผู้ชมอีกด้วยค่ะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แล้วก็ยังสามารถจัดไฟแนนซ์ของตัว Camper Truck คันนี้ได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมารับชมกันคร่าวๆกับ ท่านผู้ชมหรือลูกค้าค่ะของ Ford พระราม ห้า นั่นเองค่ะ คันนี้นี่นี่เลยค่ะ พี่เจ้าของรถค่ะ เขาได้ทำการตกแต่งในรุ่น Wildtrak ขับเคลื่อน สี่ ล้อค่ะ ให้หน้าเป็นหน้า part ของตัว Raptor นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังด้านหน้า FORD ค่ะ แล้วก็จะมีตัวชุด part กันชนด้านหน้านั่นเอง ใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางโชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ได้เลยค่ะ ยังไม่หมดค่ะ ทางฝั่งด้านข้างก็มีด้วย ไม่ว่าจะเป็นล้อ ยาง ล้อแม็กค่ะ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วยางเป็นยาง All Terrain บี เอฟ Goodrich แบบนี้ค่ะ สอบถามกันเข้ามาได้หรือว่าอยากเปลี่ยนลายอยากเปลี่ยนหน้ายางเพิ่มบอกได้เลยค่ะ สเปคยางคันนี้พี่เจ้าของรถเขาจัดเลยอยู่ที่ สองแปดห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็มาที่ตัวตู้นอนเคลื่อนที่ Camper Truck คันนี้ดีกว่าค่ะ นี่เลย กับตัวตู้นอนเคลื่อนที่ที่สามารถ ใช้งานได้อเนกประสงค์ สามารถนอนได้จุคนได้ถึง ห้า ท่านเลยค่ะ สี่ถึงห้า ท่าน เพราะว่ามีเตียงนอนให้ สาม ฟุตครึ่ง ที่สามารถตั้งได้เป็นแบบเคาน์เตอร์ทานข้าว หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนขนาดใหญ่ให้อีกด้วยค่ะ อยู่ทางฝั่งด้านใน นอกจากนี้ยังสามารถเก็บตัวนี้ได้เวลาเราต้องการเคลื่อนที่ได้อีกด้วย ก็สามารถดันได้สะดวกสบายแบบนี้เลย ดันได้เป็นแบบครั้งเดียวแบบนี้ได้เลย นี่ก็คือสามารถเลื่อนได้ปรับดันได้ค่ะ นี่คือคือครบในคันนี้คันเดียวเลย ใครที่สนใจก็สอบถามกับทางโชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้ากันเข้ามาได้ค่ะ มีอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมให้มากมาย แล้วก็กับตัวนี่ค่ะ อ่ะ นี่ก็จะพาไปรับชมด้านในคร่าวๆกันขึ้นมาได้เลยค่ะ ด้านใน นี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนอย่างที่อาจีบอกไปค่ะ หรือว่าจะเป็นที่นั่งค่ะ ให้ทำงานให้ทานข้าวค่ะ มีตู้เย็น มีซิงค์ล้างจาน นี่ แล้วก็จะมีตัวสวิตช์ไฟต่างๆ มีตู้เก็บของด้านบน มีตัวเบรกเกอร์ด้านใน แม้กระทั่งทีวีก็มีให้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ กับทีวี นี่ที่สามารถเลื่อนดูทางฝั่งของนั่งทานข้าว แล้วก็ทางฝั่งของเตียงนอนค่ะ ก็มีให้มาแบบนี้ด้วย มีชุดเครื่องเสียงให้ด้วย แล้วก็ทางฝั่งด้านใน นี่สามารถเข้ามานั่งได้นอนได้ สะดวกสบาย นี่ค่ะ นอนได้แบบนี้เลยค่ะ มีตัวช่องด้านบน นี่เพื่อให้เรานอนดูดาวได้ มีผ้าม่านกั้น มีตู้เก็บของ หรือว่าตู้เสื้อผ้าด้านล่าง มีไมโครเวฟให้ด้วย เอออะ มีให้ครบเลย แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ใครที่ไปกับคุณพ่อคุณแม่ ต้องการหาห้องน้ำบ่อยๆ ไม่ต้องไปเลยค่ะ ไม่ต้องพกปั๊มแล้ว หรือไม่ต้องเข้าปั๊มแล้ว นี่เลย ห้องน้ำก็มีให้ด้วยในตัวเลย จบครบที่เดียวสามารถอาบน้ำได้ด้วย อ่า ฟอร์ดพระรามห้าพาไปชมยังไม่หมดค่ะ ยังมีทางฝั่งด้านนี้ที่เมื่อกี้นี้มีโต๊ะที่ดันขึ้น สามารถเป็นโต๊ะได้ แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนเตียงนอนได้ ก็ยกเบาะขึ้น แล้วก็ดันเบาะดันตัวไม้ลงแบบนี้ได้เลยค่ะ ล็อกได้เลย อ่ะ มา ยังมีอีก ยังมีออนนิ่งด้านข้างอีก เพราะว่าเวลาเราไปถึงที่แคมปิ้งแล้ว เราก็ยังสามารถหาที่วางของวางนั่งได้นี่ค่ะ มีตัวม่านด้านบนแล้วก็นี่ฟอร์ดพระรามห้าพาไปชมค่ะ ย้ำแคมเปญกันอีกครั้งหนึ่งกับนี่เลยค่ะ ใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็นรถ Next Gen Ford Ranger ค่ะ แล้วก็ตัวตู้นอนเคลื่อนที่แบบนี้ค่ะ ทาง Ford พระรามห้าค่ะ เรานี่แถมอันนี้ให้เลยค่ะ ตัวครัวสไลด์ค่ะ ที่มีตัวเตาแก๊สแบบนี้ แล้วก็จะมีตัววางไว้เป็นเขียงทำครัวทำกับข้าวได้เลยหั่นได้เลยด้านบนตรงนี้สะดวกสบายค่ะ แล้วก็ยังมีจัดชุดในตัวเตาแก๊สปิกนิกค่ะ ขนาด สี่ กิโลให้อีกด้วย กับติดตั้งตรงช่องด้านนี้ให้เลยค่ะ ใครที่สนใจออกรถกระทางฟอร์ดพระรามห้า แล้วก็สนใจตู้นอนเคลื่อนที่ตู้นี้ค่ะ สอบถามกันเข้ามาได้เลย แล้วก็แถมฟรีกันไปให้เลยค่ะฟอร์ดพระรามห้าพาไปชมค่ะ ย้ำแคมเปญกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใครที่สนใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถ Next Gen Ford Ranger Wildtrak คันนี้ค่ะ ในราคา หนึ่งล้านสามแส หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ใช้เงินออกรถ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ยังสนใจในตัวตู้นอนเคลื่อนที่แบบนี้ค่ะ เราสามารถจัดไฟแนนซ์ให้ได้ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ แถมค่ะ ครัวสไลด์ค่ะ พร้อมติดตั้งตัวเตาแก๊สปิกนิกขนาด สี่ กิโลให้อีกด้วยค่ะ ก็คืออยู่ในชุดเซตนั่นเลย แถมไปให้ฟรีเลย แล้วก็ยังมีอีก สอง แคมเปญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Standard Chassis ค่ะ ที่สามารถใช้งานได้กับตัวรถ แล้วก็ตัวตู้นอน Cabin Truck ค่ะ ที่ซื้อไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทค่ะ ในราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยังแถมฟรีตัวครัวสไลด์เคลื่อนที่ให้อีกด้วยค่ะ และก็อีกหนึ่งแคมเปญค่ะ ในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ค่ะ ในตัวกระบะราคา เก้าแสนสี่พัน บาท ใช้เงินออกรถ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ยังแถมตัวครัวสไลด์ให้ด้วย ที่ใครสนใจต่อตู้นอนเคลื่อนที่เพื่อความอเนกประสงค์และความสุขให้กับทุกคนในครอบครัวค่ะ ใครที่สนใจแคมเปญพิเศษเหล่านี้สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ สาม สอง หก ห้า เก้า เก้า หรือว่าเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้ที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ ทั้งอาจิแล้วก็รายการพระราม ห้า พาไปชมค่ะ จบลงเพียงเท่านี้ อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจแคมเปญพิเศษเรานี้สามารถมาได้ที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ